ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ เย่ก็วันนี้นะคะพบกับอยู่ในช่อง Thanaphat เก้าเก้าห้าสี่นั่นเอง ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวปากกาอีกแล้วนะคะนั่นก็คือนี่เลยปากกาโยย่านะคะ เป็นของผู้ผลิตจำหน่ายบริษัท เจ เอส Marketing ประเทศไทยจำกัดนะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นรุ่นของเจล gel pen นะครับ หนึ่งแปดศูนย์สองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งแปดศูนย์สองก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่าโอเคเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ไม่มีคนมันหลีนั่นเลย กลัวว่ามันจะเสียงรบกวนไปหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะนะครับ แล้วก็มาทดลองกันเลยดีกว่านะคะ เรามาทดลองกันเลยดีกว่าโดยจะใช้ตัวนี้เนาะ นะครับ นี่เดี๋ยวจะแกะออกมาอย่างนี้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เนาะ นี่มันก็จะเป็นโลโก้ยี่ห้อด้วยนะครับ อ่า อ่าโอเคเนาะ นี่แล้วก็จะเป็นรุ่น นะครับ เป็นรุ่นของหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะซึ่งอาจจะไม่รู้ว่าใช้รุ่นอะไรเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็ก็จะมีหัวแหลมบ้างเนาะ อ่ะโอเค งั้นมาเริ่มกันเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นเขียนด้วยอย่างนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะใช้ได้เนาะ อาจจะให้โฟกัสอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเค โฟกัสอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมเอ่ย ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอหมดเวลาไปแล้วเนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ที่ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อชุดนอนเนาะนะครับเสื้อชุดนอนเนี่ย พี่สาวเขาซื้อมาเหมือน นะครับน่าจะไม่ผิดเนาะอ่ะโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับกับชุดนอนแล้วนะคะแล้วก็ ปากกาโยย่านะคะก็สำหรับวันนี้ขอหมดเวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะคะ ห้าสี่สามสอง ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะนี่ก็วันนี้นะคะพบกับยูนิชอนธนพัฒน์เพชรเซนอุ้ย ลืมแล้ว ไม่ใช่แล้วอ่ะแล้วใหม่ ห้าสี่สามสองหนึ่ง